พวกเราอายุมากแล้วนั่งเถือะพวกเรา
ไหน เผื่อด้วยสามใบ มีผู้หญิง อันนี้ไงมาละ เอาฝั่งนู้นไม่เอาคู่เหรอคู่เรียนรอบกลาง
จะสู่ขั้นเหลนนะครับ
ตากล้อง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 ถ่ายภาพหน่อยตากล้อง
มันเป็นบรรยากาศที่รู้สึกจะเป็นครั้งแรกนะมันรวมตัวกัน เนื่องจากว่า มาทำบุญให้กับคุณแม่พูน สืบบุตรนะครับ ส่งคุณแม่ไปอยู่กับคุณพ่อนะครับคุณพ่อมนท่านเสียปีปีสี่สิบ คุณแม่เสียปีหกแปดก็ คุณพ่อก็รอนานอยู่เลยรอยี่สิบแปดปีได้เนี่ยเดี๋ยวจะไปเจอกันบนทางช้างเผือกเนี่ยนะครับซึ่งเราก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับท่ามกลาง ความอบอุ่นนะครับความรักความปรารถนาต่อคุณแม่นะครับก็บรรยากาศนะครับตอนนี้ก็คือ ทางนี้นะครับไม่ไม่ใช่โรงทานนะครับทางนี้ครับตัวนี้ไม่ใช่โรงทานนะครับย้ำนะครับเป็น หมูกระทะนะครับ ซื้อมาห้าโลคิดว่าจะไม่พอนะครับเพราะโดยเฉลี่ยกินกันละสองโล เราเปิดปั๊บไฟมาเลยนะครับ แสดงว่าแม่พูดแกรู้อยู่แล้วเนี่ยเปิดโลกยังไม่เห็นผมจะเผื่อมาเสร็จเนี่ยเปิดไฟมันรู้มาเสร็จเนี่ยเปิดปั๊บเลยนะครับพอเปิดปั๊บเนี่ยหัวกระลันปั๊บทันทีเลยนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับขอให้ลูกหลานพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับรับประทานบ้านลุงเป้ยด้วยนะครับ น้องโฮมซิตอะไรนะ น้องโฮมริเวอร์ไซด์ น้องโฮมซิตี้ นะครับใครมีสมทบทุนก็บริจาคหน้าต่างบริจาคกระเบื้องเพิ่มได้นะครับเพราะว่ายังไม่เสร็จนะครับผมขอบคุณครับ โอ้ย่างก่อนเดี๋ยวตามไม่ทันเขาไปกินก่อน
อ่าเชิญเชิญ
ลืมไป ไปนาบ้าน นอกถึงจะไม่ไปหลอก ไม่รีบจอดรีบแห่ จากดินเป็นดาวสกาวไปอยู่บนฟ้า ให้ไกลจากโลกมายา
อยากให้เขาปีนไฟเยอะพ่อ
จะไม่ขอช้ำทำอย่างที่ผ่านมา
เขาปีนบันไดเดี๋ยวก็ตก
บทเรียน สละรักนี้ หนี
เนี่ยพี่เบิร์ต
จากดวงอบา
มันมองไม่เห็นนะว่ามันสุกหรือยังอ่ะ
เกิดชาติหน้าฉันใด จะไม่รักใคร
เราต้องแบบว่า
อีกเลย
หัวใจบอดีเสริมใจรัก พันการอกหักมาพร้อมปากหอมคอ อยู่เป็นสาวใจเปล่ามานานชีวิตทุกวันได้การรอ ทำอย่างไรกับคนหัวใจดอกสั่งว่ามันบอก กันประจำใจ ใส่บาทใจลอยฟ้าลอย ที่บ่ความหมายก่อนความเหงาใจเหงา ใจได้ยินดังเรื่องคนนั้น สมัย การเขา ไป เราไม่ ได้รัก โบราณสีดำตลอดโบราณสีดำตลอดเมื่อคือทอดก็ได้ความจำโดยโตระโบราณสีดำโดยโตระโบราณสีดำได้รับประจำจากคน ใจ ไม่ เคยซื้อถึงจนอย่างไร ขอมาฉันช่วยหอบความรักกลับ ช่วยไปรับเขามาผูกพัน
อยากกลับไปโอไปอ้อนไปอ้อยสักอ้อยเทแท้ อยู่ไกลกันแสนพี่คิดถึงแฟนสาวเมือง